สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พาทุกคนนะคะมา DIY ลวดกำมะหยี่นะคะ เป็นพวงมาลัยไหว้แม่นะคะสำหรับวันแม่นะคะ วิธีทำตามคลิปเลยนะคะ แบบคลิปวันนี้คลิปเต็มเลยนะคะ สอนโดยละเอียดเลย เรามาทำตามกันเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอา ลวดกำมะหยี่สีฟ้านะคะ มาพันในแกนที่เราใช้ในวันนี้เราก็ใช้เป็น แท่งกาวนะคะ ขนาดใหญ่ เราก็จะใช้ ลวดพันแบบนี้เลยนะคะ เราใช้กำมะหยี่ลวดกำมะหยี่นะคะ 5 เส้นนะคะ จะใช้เส้นสีฟ้า4เส้นนะคะ แล้วก็เส้นสีขาวอีก1เส้นนะคะ เราจะมาสอนแบบละเอียดเลย เราจะ ม้วนลวดกำมะหยี่เตรียมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะนำมาประกอบทีหลังนะคะ ต่อไปจะเป็น ชายอุบะนะคะ เราจะใช้ลวดสี ฟ้านะคะ และแกนที่เราใช้เราก็จะใช้แกนที่เล็กลงโดยการใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เราก็จะพันแบบนี้เลย ใช้จำนวน2เส้นด้วยกันนะคะ ข้างละเส้นค่ะ และต่อไปเราจะทำเป็นดอกนะคะ ดอกของ มะลินะคะ ไว้ติด หน้าพวงมาลัยนะคะ เราก็จะนำมาม้วนตัวนี้ดอกส่วนกลีบนะคะ เราจะใช้เป็น กลีบ6กลีบด้วยกันนะคะ เราก็จะพัน6รอบนะคะ พอเราได้6รอบแล้วเราก็จะมาม้วนนะคะ แล้วก็จะมาจัดกลีบนะคะทุกคน ทำตามคลิปเลยค่ะ บีบแล้วก็จะพอบีบ ส่วนโคนของกลีบนะคะ แล้วเราก็จะนำมาบิดนะคะ บิดเพื่อให้เป็นกลีบ แบบนี้เลยนะคะ ทั้ง6กลีบเลยนะคะ เราจะทำ2ชั้นด้วยกันนะคะ ชั้นที่2เราก็จะใช้6กลีบเหมือนกันนะคะ ใช้ทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ หมุนแบบนี้เลยแกนที่เราใช้เราจะใช้แกนเล็กลงมาเป็นแกนปากกานะคะ ใช้แท่งปากกา เราม้วนได้6รอบแล้วเราก็จะ นำปลายลวดมา พันกันนะคะ แบบในคลิปเลย แล้วก็จะมาจัดตัวกลีบนะคะ กระจายออกมาให้มี ระยะเท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะบีบตัวกลีบนะคะ ตามในคลิปเลยนะคะ บีบได้แล้วเราก็จะใช้ตัวครีมในการช่วยที่จะ ให้บีบกลีบของเราก็ได้ค่ะ หรือใช้นิ้วมือของเราบีบเลยได้เลยค่ะ ตัดส่วนที่เหลือออกนะคะ เราจะใช้ตัวกลางนะคะ เป็นสีฟ้าเพื่อจะให้ตัดกับสีขาว ให้เป็นลูกเล่นนะคะทุกคน หรือเราจะไม่ใช้ก็ได้ ต่อมาเราจะทำเป็นกลีบนะคะ กลีบสีเขียว ตรงรัดข้อนะคะ เราจะไม่ทำเป็นรัดข้อนะคะ เราจะใช้เป็นกลีบสีเขียวนะคะ เพื่อจะให้ตัด เราก็จะทำในลักษณะเดียวกันกับกลีบดอกไม้นะคะ แต่ตัวนี้เราจะใช้แค่5กลีบนะคะ ทำในลักษณะเดียวกันเลย เราจะทำ5กลีบ6กลีบก็ได้ค่ะ แล้วแต่ เราต้องการเลย 6กลีบก็สวย 5กลีบก็สวยเหมือนกันค่ะ ต่อมาเราจะมาทำกลีบเลี้ยงนะคะ ปลายอุบะ เพื่อจะใส่ตรงปลายอุบะนะคะ เราจะนำลวดกำมะหยี่มาแบ่งครึ่งนะคะ 1เส้นแบ่งเป็น2เส้นนะคะ แบ่งครึ่งเลย แล้วก็นำมาม้วนนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็น4กลีบนะคะ 3-4 กลีบได้เลยค่ะ ทำเป็นกลีบเลี้ยงของ ปลายอุบะนะคะ กลีบเลี้ยงดอกมะลิ ทำในลักษณะเดียวกันเลย บีบแล้วก็หมุนเป็นกลีบนะคะ ใช้ครีมช่วยในการดึงกลีบขึ้นมา เราก็จะได้ กลีบเลี้ยงที่ สวยนะคะ เราจะทำสอง อันนะคะ เพราะว่าอุบะของเรามีสองเส้นค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะทำเป็น ดอกมะลิตูมนะคะ เราก็จะใช้ ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ แกนที่ใช้เราก็ใช้แกนปากกา จัดกลีบนะคะ ตัวนี้จะเป็น เราจะทำเป็นดอกตูมนะคะ เราจะไม่ ทำให้กลีบบานนะคะ เราจะทำให้กลีบหุบๆมาแบบนี้นะคะ บีบๆเข้าไปค่ะ ให้มีลักษณะเป็นดอกตูมนะคะ เราก็จะทำ2ดอกด้วยกันค่ะ ส่วนปลายเราก็จะตัดออก ต่อมาเราจะมาทำตัว พวงมาลัยนะคะ โดยการใช้ปืนกาวในการติด ลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ ที่เราลวดกำมะหยี่ที่เราได้ม้วนไว้ เมื่อตอนต้นคลิปนะคะ เราก็จะติด ให้ ลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ อยู่ ช่วงกลางนะคะ เพื่อตัดกับลวดกำมะหยี่สีฟ้าเพื่อความสวยงามนั่นเองค่ะ หรือเราจะใช้เป็นสีเดียวเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ เราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้แกนกลางนะคะ เราจะใช้ลวดกำมะหยี่อีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นแกนกลาง เพื่อจะนำมาทำเป็นวงกลมนะคะ โดยการสอด ตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึงให้มาชิดกัน จัดให้มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะ แล้วก็พันลวดให้แน่น เพื่อเราจะนำมาทำเป็นพวงมาลัยนะคะ ต่อมาเราจะมาทำอุบะนะคะ อุบะเราก็จะใช้ตัวที่ ทำกลีบเป็น สีเขียวนะคะ สอดลงไปก่อน จากนั้นเราก็เอา กำมะหยี่ที่เรา พันไว้นะคะ 2เส้นมาสอด ตรงปลายของเส้นอุบะที่เราปล่อยไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใส่กลีบเลี้ยงลงไปค่ะ พับปลายนะคะ ส่วนตัวดอกตูมเราจะใช้เป็นกาวนะคะ กาวร้อนในการ ติดดอกนะคะ พอยิงกาวตรงกลางได้แล้วเราก็จะนำดอกตูมมาใส่แบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ต่อมาเราจะมา ติดดอกบานนะคะ โดยการติดข้างหน้าของดอกมะลิ เราจะมาประกอบดอกก่อนนะคะ โดยการใช้ปืนกาวนะคะ พอเราประกอบได้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาติดกับตัวพวงมาลัยของเราได้เลยค่ะ เราก็จะได้พวงมาลัยในลักษณะแบบนี้นะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะทุกคน